อยู่มุนน้ำต้องรอดเลยเนาะ
มูลนิธิพระหลักเมืองน่านวัดมิ่งเมือง ได้รับ เครื่องยังชีพสมทบ
ครับ
พี่ยอมด้วยขอพี่ยอม
ของพี่ยอมเลย
พี่ยอมมานั่งด้วย
เอา
หนึ่งชุดหนึ่งชุด
จดไว้ละ
ตอนนี้อันนี้ของมูลนิธิ โอเค
เนี่ยเอามาอย่างเงี้ยดีละ
บัญชี
ไปกุฏิแบบนี้
ขอประจำ9มารับประจำ
หลานขี่
นี่เบาหวานสัญจรเหรอ เบาหวานสัญจร
พมจ.จะช่วย โอนเงินเข้าบัญชีเนอะ
มาละมาละ
น้ำเล็กน้อยมา
ต่อเลยทำมา เดี๋ยวซีพีหมอบน้ำอะไรก็หมอบอะไรก็ว่าไป ผม จะได้เงินทั่วหน้าอ้าวซีพียังครับ
ขอบคุณครับผม
ดูดี โอ้ไอ้นี่ตอกไม่จันนี่นะฮะ
แล้วก็ตอนหลังมาที่การ
ไงตายตั้งแต่ปี2523
นี่นะ
ขวนแก้วลาเนาะ
นี่ท่านรองฝ่ายทหารเนี่ยที่มันมอบกี้นะรองผู้ว่าฝ่ายทหาร
จากผมมอบเด้อ
หลวงพ่อ
จำอยู่
นายจำลอง
ปาลี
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 นี่หลวงพ่อ
ของซีพีถ่ายยังมอบเมียนะ
ครับครับ
เดี๋ยวถ่ายรูปเสร็จจะขออนุญาตเอาแมสของคุณตาออกก่อนเดี๋ยวคุณตาจะเป็นลม
อันนี้ข้างบนเป็นของกรมนข้างล่างท่านรองมอบให้ทั้งหมดมียอด 3,000 บาท น้ำไม่หลัง
ร่วมกัน ทั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาตมาก็ เป็นรองจังหวัดฝ่ายที่กำกับดูแลงานสาธารณสงเคราะห์อยู่ ก็ได้ร่วมกับทางกรมน.ซึ่งมีท่าน พันเอกรุษมนตรีจินเสน รองผู้ว่าฝ่ายทหารแล้วก็ ทางมูลนิธิพระหลักเมืองน่านวัดมิ่งเมือง แล้วก็ทาง เครือข่ายเจริญโภคภัณฑ์ทางจิตอาสาแล้วก็ ทางพมจ.เราร่วมกัน เป็นภาคีเครือข่ายในการที่จะ รวบรวมซึ่งเครื่องอุปโภคบริโภค เอาไปช่วยเหลือประชาชนที่ ยากจนมากๆซึ่งตอนนี้ทางพมจ.ก็ได้ให้ข้อมูลมาแล้วว่ามีอยู่ที่ อำเภอไหนตำบลใดหมู่บ้านไหนเราก็จะมุ่งไปโดยตรง ซึ่งวันนี้ก็จะไปอยู่3ตำบลมี4ครอบครัวก่อน ก็ต่อไปก็จะไปที่ด่านนะที่ คือจะเข้าจังหวัดน่าน ก็คงจะทำไปเรื่อยๆนะ